เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการอริยสัจ On Stage นะครับเป็นเรื่องราวที่นายไม้เด็กหนุ่มผู้อยากได้ iPhone เพราะอยากได้มากและขอพ่อจะเป็นยังไงครับไปดูเลยครับขอนำเสนอมาสเตอร์สุภวิทย์สิริผลพุทธิชัยด้วยนะครับ
Crawl like the fiends, he's a rocket and he's ready to go. Cause now the countdown is started and it's ready to blow. He's got the dope sounds bumping and it's stereo. Kicking ass fast, putting on a show. Go on and get yourself together, there's no time to rest. And if you put the time in, he'll put you to the test. He's like the running man in his world, more is less. And if you wanna test him, best bring your best. He can't stop now, lock and load. Don't stop now, come on and rock and roll. Gotta make your own way. Life is just a game you play.
พ่อครับ ซื้อ iPhone ให้หน่อยได้ไหมครับ
มีหน้าที่เรียนหนังสือเรียนไป
แต่ผมจะเอามาใช้หาข้อมูลหางานอะไรแบบนี้นะครับ เวลาแบบไปอยู่โรงเรียนไม่มีคอม
กลุ่มกูมีแต่ผู้หญิง ให้เล่นบทแมนแมนแม่งไม่ได้เลย
พ่อได้เห็นหลายคนแล้วนะที่ซื้อโทรศัพท์มาอ้างอย่างเงี้ยหลายคนซื้อมาก็แต่โหลดเกมไร้สาระเป็นบ้าไปหมดไม่ซื้อให้หรอก
ผมผมไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับ
มีหน้าที่ก็เรียนหนังสือไปเรียนได้แล้วตอนนี้เวลาเรียนแล้ว
ทำไมพ่อไม่เข้าใจผมเลยอ่ะ
ไปเรียน
ไอ้ไม้ทำไมวันนี้ถึงไม่เอากระดาษคาร์บอนมาเนี่ยกูก็ฝากเพื่อนบอกในไลน์แล้วนี่
คือ
ไม่ต้องแก้ตัวนะต้องซ่อมแลบด้วยนะมันไปหามา
มาเป็นไรวะ กูเครียดว่ะวันนี้แบบมาสเตอร์เขาสั่งให้เอากระดาษมา กระดาษคาร์บอนอ่ะเออแล้วคราวนี้เพื่อนกูเขาก็คุยงานกันในไลน์ไงแต่แบบพ่อไม่ซื้อโทรศัพท์ให้กูอ่ะกูก็เลยไม่มีโทรศัพท์มาเล่นไลน์เหมือนกับเขาวันนี้กูก็เลยโดนมาสเตอร์ทำโทษเลย กูคิดออกแล้วไหม อะไรวะ ก็รู้เว้ย
เล่นไม่เป็นกูเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องติดเว้ย
แต่กูเล่นไม่เป็น
โอ้โล่ง
เกมอะไรอ่ะเล่นไม่เป็น
เฮ้ยไม้ของกูก็หนุกนะไม้ลองเล่นเปล่าลองเล่นเปล่า
ไอ้ของมึงก็น่าหนุกดีนะ
เฮ้ยมึงอย่าไปเชื่อฟ้องของกูอะหนุกกว่า
ไอ้ฟิงมันเชื่อได้ที่ไหนล่ะ
กูโดนยิงวะเนี่ยดูดิเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยของมึงน่าหนุกว่ะ
เห็นไหม
แต่กูเล่นไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ยากเว้ย ไม้เนี่ยดูเนี่ยปุ่มเนี่ยยิงใช่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวกูลองเล่นเอง
เพื่อนเยอะเว้ย
ไม้หนุกเปล่าไม้
ก็สนุกดีนะ
เห็นป่ะกูบอกแล้ว
เออมันแก้เครียดได้เยอะเลยอ่ะ
เนี่ยมึงลืมเรื่องอื่นไปได้เลยเว้ยไม้เนี่ย
สิ่งแม่งมันนะ วันนี้เกมที่ซิงกับฟองเล่นสนุกมากเลยลองโหลดดูดิ โหลดเร็วๆดิ เออ พรุ่งนี้มีการบ้านนี่หว่า ช่างแม่ง เล่นเกมดีกว่า อยากทำ
ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย ไปก่อน
นะแล้วเว้ย
อะไรเนี่ยนายไม้ติดล้อมหมดเลยเนี่ยทำไมทำตัวอย่างนี้เมื่อก่อนก็เป็นเด็กเรียนดีนี่ ฮะ
อะไรไม่เห็น
มึงกลับมาคุยกับกูก่อนดิ เอา
เฮ้ยนี่เบอร์ใครวะ
อ่าฮัลโหลครับใช่พ่อนายไม้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับผมพี่ชายในไม้ครับมีอะไรเหรอครับ
อ่าคือผมอยากรู้ว่าทำไมนายไม้ ถึงพักนี้ถึงไม่ค่อยตั้งใจเรียนไงครับ อยากรู้ว่ามีปัญหาอะไรที่บ้านหรือเปล่าอะครับ
ในไม้มีปัญหากับพ่อครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมอาจจะส่งนักเรียนไปช่วยพูดให้นะครับเดี๋ยวจะส่งไปพูดกับนายไม้กับพ่อครับเผื่อจะดีขึ้น
โอเคครับงั้นผมฝากด้วยแล้วกันนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ นักเรียนเดี๋ยวครูมีให้ช่วยอะไรนิดหน่อยนะ
อะไรครับ
ครับอ่าคือช่วงนี้ในไม้รู้สึกแปลกๆไปอ่ะพอครูโทรไปถามผู้ปกครองแล้วอ่ะบอกว่าในไม้ทะเลาะกับพ่ออ่ะ ก็เลยครูคิดว่าถ้าเกิดเป็นนักเรียนไปคุยกับผู้ปกครองอ่ะน่าจะง่ายกว่าครูไปคุย
ซูมหน้าจอหน่อย
อ่า
โอเคครับ
อ่าช่วยหน่อยแล้วกันนะ
ครับครับ ว่า คุณพ่อครับ นี่คุณพ่อใช่คุณพ่อในไม้ป่ะครับ
ใช่
เออผมคิดว่าคุณพ่อควรที่จะ ไม่ เคร่งเครียดกับในไม้จนเกินไปนะครับ
อ๋อจะมาพูดเอาใจไม้ไหมแบบให้ให้ให้พ่อซื้อให้อ่ะ
เปล่าเปล่าผมแค่ ผมแค่มาบอกคุณพ่อว่าผมเห็นในไม้เครียดๆอะครับเพราะว่าครูเขาสั่งงานลงในไลน์กลุ่มจริงแล้วในไม้เขาก็ไม่รู้อะครับ
อ๋องั้นไปเรียกไอ้ไม้มาสิเดี๋ยวพ่อจะคุยกับมันหน่อย
โอเคครับ ไม้พ่อเรียกว่ะครับ
เรียกทำไมวะ
เดี๋ยวก็รู้ ไปไปละโชคดี ว่าไง
ได้ข่าวว่าเพื่อนลูกอ่ะอยากว่าบ่นว่า ไอโฟนจำเป็นสำหรับการทำงานจริงๆก็เลยจะให้ลูกมาบอกพ่อว่ามันจำเป็นไหมแล้วถ้าซื้อมาแล้ว <coughs> ถ้าซื้อมาแล้วลูกจะไม่ใจแตกเหมือนเด็กพวกนั้นใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกพ่อก็ไม่ให้
อ่ะ เอางี้ดีกว่า มันคนตีงี้พ่อไม่อยากซื้อให้ละ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะเงื่อนเงื่อนไขให้อ่ะได้เกรดสี่ได้เกรดสี่ทุกวิชาเดี๋ยวพ่อซื้อให้
ทุกวิชาเลยเหรอ
อ่าฮะ ห้า เอส หก เอส ได้หมด เจ็ด เอส ก็ได้เดี๋ยวพ่อผลิตเองอ่ะ
เจ๋ง
ทำมา
เออได้ได้ได้เดี๋ยวทำ
ถ้าทำได้นะทำไม่ได้ก็สัญญาอันเสร็จสิ้นเงื่อนไขจบ หลังจากเงื่อนไขที่พ่อให้ในวันนั้นนายไม้จึงตั้งใจเรียนและขยันหมั่นเพียรยิ่งขึ้นเพื่อจะได้มาที่ของ ไอโฟน ของเขา
วันนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์วันนี้จะเรียนแผนที่กันก่อนนะความหมายแล้วก็การใช้งานเนี่ย ลอกตามบนกระดานเลยครับ นี่ เสร็จแล้วบอกนะ
เฮ้ยตั้งใจเรียนกันหน่อยดิโทษครับโทษครับ
เออในไม้ตั้งใจเรียนขึ้นนะเนี่ยครับเนี่ยทำดีละทำต่อไป
ขอบคุณครับ
อ้าวนายไม้สวัสดีครับคุณครูเออคือมีคำตอบจะให้อ่ะ ไหนว่าไม่มีอะเอาผิดด้านเอาผิดด้านโอเคโอเค <laughs> โอเกรดสี่โอ้โห
Let it go, let it go. I am one with the wind and sky. Let it go, let it go.
อืมทำงานอ่ะอืมเอาใครมาอ๋อลูกของเรานี่เอง มีอะไรเหรอ ผมทำคะแนนได้แล้วครับคุณพ่อ ทำได้เกรดสี่แล้วครับ <laughs> เกรดสี่ อืมนายไม้อืมตามสัญญาแล้วกันนะ พ่อจะให้ iPhone แล้วกันอ่ะขอหาก่อนอืม อ่ะอ่ะอย่าพึ่งต้องสัญญาพ่อก่อนว่าต่อจากนี้ไปลูกจะต้องแบบตั้งใจเรียนเอาพ่อให้เพื่อไว้โหลดงาน ไม่ได้เพื่อไว้เล่นเกมไร้สาระปัญญาอ่อนนั่นลูกต้องพยายามทำอย่างที่พ่อสอย่างให้หวังเข้าใจไหมเอาไปขอบคุณครับ เย่เฮโย เย่เฮโยมี iPhone ใช้แล้วเย่ไปละเย่เย่
จากบทเรียนในเรื่องนี้ ผมได้รู้แล้วว่า การที่เราพยายามไปให้ถึงเป้าหมายนั้น มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เพื่อสิ่งของ มันมีอะไรมากมายกว่านั้นมากมายมหาศาล มันทั้งผลการเรียนดีขึ้น ได้นิสัยของความขยันหมั่นเพียร มีความตั้งใจ มุ่งมั่น และยังรู้ถึงคุณค่าของสิ่งของ การที่จะได้อะไรมานั้น มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ผมคิดเลยครับ